สวัสดีครับ รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ติจะมาสาธิตวิธีการทำเมนูแกงส้มมะละกอนะฮะนอกจากส้มตำแล้วนะที่เขานิยมกันมากเลยมะละกอเนี่ยยังสามารถเอามาทำเป็นแกงส้มนะฮะ ได้อร่อยมากๆเลย คนโบราณเนี่ยจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ แกงส้มมะละกอกุ้งวันนี้นะครับ ผมได้กุ้งแชบ๊วยตัวค่อนข้าง ใหญ่มาเลยนะฮะ มะละกอดิบครับ เนื้อปลาสุกนะครับ พริกแกงส้ม น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม และน้ำปลาครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ food travel dot t v ครับ มาแล้วครับ แกงส้มมะละกอนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้ก็จะเป็นแกงส้มประมาณว่าแกงส้มภาคกลางบ้านบ้านเราเนี่ยแหละนะฮะ เพราะว่าที่จริงมันจะมีแกงส้มของภาคใต้นี่ก็จะสีเหลืองหน่อย แบบนั้นก็จะเผ็ดๆนะฮะ รสชาติก็จะ เข้มข้นเนาะ แล้วก็ไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องไม่ต้องหวานไม่ต้องเปรี้ยวนะฮะ แบบเค็มๆนัวๆเนาะ อันนี้เนี่ยผมก็จะมี ใช้พริกแกงส้มนะฮะที่โขลกเองด้วยนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดทางบ้านซื้อเป็น เป็นเป็นซองมามันอาจจะดูเนียนเกินไปนะฮะ วันนี้ผม เลยตำมานิดนึงให้มันดูแบบว่า น้ำขุ่นๆหน่อย มันดูน่าทานกว่านะครับ ถ้ามันเนียนเกินไปมันก็จะเหมือนพวกอาหารโรงแรมใช่ไหมเราก็ มาดูไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่เนาะ อันนี้แอบกระซิบกันนะฮะ เอาลงไปละลายครับ ชอบเข้มข้นก็ใส่ไปหมดเลยนะท่านผู้ชม ทีนี้เนี่ยผมจะมีเนื้อปลาด้วย อันที่จริงผมไม่ซีเรียสมากนะ ทางบ้านสามารถใช้เป็นพวกเนื้อปลาต้ม ปลาย่าง หรือเป็นปลาทอดแบบผมวันนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นปลาทอดก็อาจจะสับให้ละเอียดนะฮะ แล้วก็ ต้มนานสักนิดนึง หรือว่าถ้าเกิดเป็น เนื้อปลาอย่างอื่นแล้วคุณทำพวกไอ้พริกแกงเองเนี่ย เราก็เอาลงไปตำพร้อมกับพริกแกงใส่ลงไปตอนนี้ได้เลยเหมือนกันครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเอาลงไปต้มนะฮะ ให้ทั้งพริกแกงแล้วก็เนื้อปลาเนี่ยเข้าน้ำเข้าเนื้อกันดี แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยก็ดูสิน้ำข้นเข้มข้นสะใจมากเลยนะ ผมจะชอบสไตล์อย่างนี้แหละ คือแบบว่า เป็นน้ำแบบข้นๆแล้วก็โอ้เนื้อปลาเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ตามไปด้วยมะละกอเลยท่านผู้ชม อุ้ยกระเด็นนะครับ ขออภัย ใส่มะละกอเยอะเลยนะ จัดไปหมดเลยกินกันเยอะอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวทิ้งไป ใส่น้ำปลาเลยแล้วกันนะครับ ว้าว แล้วก็ น้ำมะขามด้วยเลยก็ได้อ่ะ นะจบๆไปแล้วรอใส่กุ้งทีหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวน้ำตาลลอยอีกนิดนึงแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับมะละกอ สีก็จะใสๆประมาณนี้นะฮะสีเขาจะเข้มขึ้นนิดนึงแล้วก็ดูแบบว่าสุกใสเนาะก็เป็นอันใช้ได้มันจะนิ่มๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดชอบแบบกรอบก็ไม่ต้องต้มนานนะฮะง่ายๆเพราะว่ามะละกอเรากินดิบได้อยู่แล้ว ใส่น้ำตาลไปสักหน่อยครับ ถ้าจะทำเป็นแบบแกงส้มที่เป็นแบบสีเหลืองนั้นก็อาจจะไม่ต้องนะไม่ต้องไปปรุงรสหวานมันมากไม่ต้องไปเปรี้ยวมาก นะฮะ เอาละ น้ำตาลปี๊บนี่ก็จะ มีความหวานที่กลมกล่อมนะฮะไม่หวานจี๊ดเหมือนพวกน้ำตาลทรายตามไปด้วยกุ้งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมหลังจากกุ้งสุกก็กุ้งสุกก็ตักเสิร์ฟได้เลยแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แกงส้มมะละกอ กุ้งในวันนี้ ที่จริงก็ยังมีอีกหลายแกงส้มมากเลยนะท่านผู้ชม แกงส้มชะอมกุ้งนะครับแกงส้มสับปะรด แกงส้มที่เป็นแกงเหลืองนะแกง โอ้มีสารพัดเลยนะครับสำหรับเมนูแกงส้ม เข้ามาติดตามกันได้นะครับในเว็บไซต์ของเรารับรองอร่อยกันทั้งวันนะครับ นี่ผมก็จะตักใส่จานละ นะเป็นแบบเข้มข้น โอ้โหสะใจ แล้วนี่ผมเอากุ้งออกมาออกก่อนนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เขาสุกมากจนเกินไป นะของอร่อยของแพงนะครับของซีฟู้ดเนี่ยไม่ต้องไปสุกมาก เอาแค่แบบว่าพอดีหรือเกือบสุกก็ได้นะครับ วางป๊าบลงไป เดี๋ยวค่อยจัดจานอีกทีนะแล้วก็ผมจะแถมให้นิดนึงว่า ไหนๆก็มีแกงส้มละนะส่วนใหญ่เขาก็จะมีพวกไอ้ชะอมไข่ใช่ไหม วันนี้เรา ผมได้นี่มาปลา นะปลาทอดทางบ้านอาจจะใช้เป็นปลานิลปลาสลิดเหมือนผมอะไรอย่างนี้ก็ได้ ซื้อมาสักสองตัวนะแกะเนื้อเอามาทำแกงส้มตัวหนึ่งแล้วก็ทอดกินกับข้าวอย่างนี้อีกสักตัวหนึ่งนะครับน้ำพริกน้ำปลานิดนึงซอยขิงซอยมะนาวซอยหอมแดง ใส่ลงไปในน้ำปลานะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับอัตราส่วนนะครับของ แกงส้มมะละกอนะฮะก็สามารถติดตามชมได้ที่ food travel dot tv นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ